ขอบคุณตัวเองวันนี้ยังเข้มแข็งยังมีสุขภาพดี ยังทำงานไหว และยังดูแล ครอบครัวของตัวเองได้ ขอบคุณสามีนะคะที่ยังยืนอยู่ข้างๆและคอยเป็นกำลังใจดูแลยามเจ็บป่วย ยามเราต้องการ คนช่วยเหลือผู้หญิงเราเนี่ยหนีไม่พ้นกับการที่อยากมีที่พึ่งก็คือสามีนะ ขอบคุณลูกลูกทุกๆคนนะคะที่เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันมีทั้งทุกข์และสุขแต่นั่นก็คือชีวิต ที่มัน เข้ามา ให้เราได้เห็นให้เราได้วัดใจ ให้เราได้ทำในหน้าที่แม่ นะขอบคุณหลานๆที่ทำให้ยิ้ม ได้ที่ทำให้เราเหนื่อย แต่ก็เป็นความสุขเล็กๆในชีวิต ขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้ยายจ๋าได้มานั่งคุยจอยจอยจอยนะระบายเรื่องราวของเจ้าของและรับรู้เรื่องราวคนทั่วโลก ตื่นเช้ามาวันนี้ เรามาขอบคุณตัวเองกันนะคะพี่น้องคะอย่าห่วงจมแต่ความทุกข์ ที่เราเจอ เปิดโลกกว้างเปิดใจนะเปิดตามองคนอื่นสิโห เขามีปัญหากันทั้งโลก ทุกข์กันสารพัด หนักกว่าเราก็มากมาย ชีวิตมันยังผ่านไปได้ ไม่ว่า ในณขณะนี้เราเจออะไรก็ตาม ให้บอกกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเรายังไหว มันเกิดขึ้นวันนี้ก็ต้องไหวเหมือนกันเพราะชีวิตมันต้องเรียนรู้และแก้ไขปัญหา จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตพี่น้องคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ นับสิ่งความดีเนาะนับถึงความดีสิ่งที่ตัวเองทำได้สัก10 อย่างในทุกวันทุกเช้า อย่าไปคิดถึงแต่ความทุกข์ที่ทำให้เราเศร้าหมองเพราะชีวิตคนเราระหว่างเดินทางมามันมาควบคู่งั้นเราจะรู้เหรอว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีนะคะแล้วเรา จะคอยชั่งใจตัวเองเสมอว่าจะไปทางไหนแต่ทีเนี้ยเรารู้ว่าเราคิดแบบนี้แล้วทำให้เราจิตตก เนาะเรายังจมปักอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ อันนี้ใครช่วยใครๆก็ช่วยไม่ได้นะนอกจากตัวเราที่จะปรับแปลง เปลี่ยนแปลงความคิดและการกระทำ ของตัวเอง จริงๆสู้ๆรักษากายรักษาใจ รักษาสุขภาพจิตของตัวเองด้วยพลังแรงคิดของตัวเอง อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับชีวิตที่เขาโชคดีกว่าเราแต่จงมอง อีกหลายๆคน ที่มีปัญหานะ ที่มี เรื่องราวหนักๆของเราอาจจะจิ๊บจ้อยไปเลยก็ได้หาให้เจอหาช่องทางนี้ให้เจอ แล้วเรา จะรู้สึกว่าเรายังโชคดีกว่าอีกหลายๆคน นะคะทุกคน โชคดีในแบบของเรา นับจากวันที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ เราทำอะไรได้ตั้งมากมาย เพราะฉะนั้นถึงแม้วันนี้จะหัวทิ่มอีกที นะนั่งพักสักแป๊บลุกขึ้นสู้ต่อ ล้ม ได้แต่ให้ลุกไวให้ไว เพื่อตัวเองและเพื่อคนรอบข้างถ้าเรายังมีอยู่ ถึงแม้เราไม่มีใคร เราก็ยังเหลือตัวเอง ชีวิตของตัวเอง นะอย่าวิ่งเรียกร้องหาแต่คนอื่นรัก คนอื่นให้ นะคนอื่นต้องดูแล และดูแลแต่คนอื่น ลองสิง่ายๆทำไมมันเป็นเรื่องยากกับดูแลกายดูแลใจตัวเองเนี่ย ทำไมถึงยากเหลือเกินตอบยายจ๋าหน่อย นะไปละโอ้ย <laughs>